ก็กราบสวัสดีสวีดัสกันอีกตามเคยนะครับมาพบกับมาพบกับผมกันอีกตามเคยนะครับช่วงสาระนะครับวันนี้นะครับ อ่าทุกท่าน หรือว่าตัวผมเลยจะชอบมีปัญหานะครับในเรื่องของไฟนะครับ ของไฟรถนะครับและ ทุกครั้งที่ผมลงคลิปเกี่ยวกับการทำรถก็จะมีคนเข้ามาถามหรือคอมเมนต์กันมากเลยนะครับสำหรับ บางท่านนะครับบางอ่าบางท่านก็ถามว่า อ่าไฟติดข้างเดียวบางท่านก็ถามว่าเจอปัญหากันกับทุกครั้งนะครับที่ว่า ไฟสูงติดไฟต่ำไม่ติดไฟต่ำติดไฟสูงไม่ติดนะครับอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนหลอดไฟนะครับหรือว่าอย่าเพิ่งไปซื้อหลอดไฟใหม่เพราะว่าอย่างนึงเลยหลอดไฟ แบบ แอล อี ดี ตัวนี้มันจะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าบาทนะครับหรือหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับบางร้านนะครับ สำหรับตัวที่ผมจะมาแนะนำและนำเสนอและ ให้ความรู้เบื้องต้นก็จะเป็นคันของ Isuzu tfr มังกรทองนะครับนี่ อาจจะมาดูเลยครับ ในระบบไฟของ tfr มังกรทองนะครับหรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นก็นำไปใช้ได้นะครับ อ่าทุกคนจะเจอปัญหามากนะครับสำหรับที่ว่าเนี่ย ไฟสูงติดไฟต่ำ ไม่ติดไฟต่ำติดไฟสูงไม่ติดหรือว่าไฟติดข้างเดียวนะครับสำหรับของ tfr นะครับจะมีตัวนี้นะครับ อ่า ลองไล่สายไฟเลยครับสายไฟ เนี่ยครับ ไอตัวนี้จะเป็น รีเลย์ อันนี้จะเป็นไฟต่ำเอ้ยอันนี้จะเป็นไฟสูงไฟต่ำนะครับก็จะจะมีตัวนี้นะครับสำหรับพวกมังกรทองนะครับก็ลองเช็คดูนะครับ ว่ารีเลย์ตัวนี้มันเสียหรือเปล่านะครับนี่ นะครับก็จะเป็น สิบสองโวลต์นะครับห้าขาแบบนี้นะครับ ไอตัวนี้ของผมมันเสียนะครับผมก็เลยไปเปลี่ยน ซื้อมาใหม่นะครับ สั่งได้นะครับใน Shopee Lazada หรือว่าร้าน ขายอะไหล่รถนะครับ เขาจะเขียนตัวนี้เลยครับนี่ สิบสองโวลต์สามสิบแอมป์นะครับ อ่า แต่ขั้นแต่ขั้นตอนแรกก็ให้เพื่อนๆเช็คหลอดไฟก่อนก็ได้ครับถ้าเกิดเช็คหลอดไฟหลอดไฟมันติดทุกอย่างอ่าหลอดไฟมันใช้ได้ปกติแต่บางทีไฟต่ำไม่ติดนะครับหรือว่าไฟต่ำติดไฟสูงไม่ติดอะไรประมาณนี้ก็ให้เพื่อนๆมาเช็ครีเลย์ดูนะครับ การเช็ครีเลย์ก็ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีอุปกรณ์ในบ้านมีหลอดไฟที่เช็คก็สามารถเช็คได้นะครับหรือว่าจะมี อัลติมิเตอร์นะครับอ่ามาเช็คดูนะครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดรีเลย์เสียก็ซื้อรีเลย์มาเปลี่ยนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นพื้นฐานง่ายๆนะครับสำหรับการเช็ค ที่ว่ามีปัญหามากที่ว่าไฟต่ำ ไม่ติดหรือว่าไฟต่ำติดไฟสูงไม่ติดอะไรประมาณนี้นะครับนี่ผมก็ซื้อมาเปลี่ยนแล้วมันก็ ปกตินะครับ เออ อ่ะเดี๋ยวใครดูนะครับเดี๋ยวผมจะถอดรีเลย์ตัวนี้ออกนะครับ ตามจริงตัวนี้มันเสียนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ขัดข้างในนะข้างในก็มีพวกขี้เกลือในการล้างรถพวกสลงสนิมแต่ซื้อตัวใหม่มาใส่เดี๋ยวจะรอดูนะครับแล้วผมจะไปเปิดไฟ อ่าอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดผมเปิดสวิตช์ไฟอ่าในสวิตช์ของ tfr ตัวเนี้ยจะมีปุ่มกด อยู่ฝั่งขวามือตรงพวงมาลัยนะครับ ถ้าเกิดกดตัวแรกจะเป็นไฟหน้าแล้วไฟต่ำจะต้องติดนะครับ ไฟต่ำจะต้องติดเลย แต่อันนี้ไฟต่ำไม่ติดเดี๋ยวผมจะกดแป๊กไฟสูงนะครับ อ่า ไฟสูงติดนะครับ แต่ไฟต่ำไม่ติดนะครับ แล้วใครดูนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบรีเลย์ในขณะที่ว่าผมเปิด ไฟหน้าไว้อยู่นะครับคอยดูนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเสียบแล้วนะครับ อ่าคอยดูนะ แล้วก็ถ่ายตรงที่ว่าไฟมันจะติดได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่ก็จะ เออ แป๊บนึง อ้าวเสียบไม่ถูกแล้วอ่าโอเค อ่านะครับ นี่เห็นไหมผมเสียบปั๊บ ไฟต่ำก็จะติดอัตโนมัติเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาเช็คดูนะครับ นี้ก็จะเป็นพื้นฐานง่ายๆนะสำหรับที่ว่าไม่ต้องไปหาช่างนะครับ ที่ว่าจะเช็คเองนะครับ แล้วก็เรียนรู้เรื่องระบบไฟเองนะครับ และอย่างหนึ่งเลยมันก็ จะมีฟิวส์นะครับนี่ ในตัวกล่องนี้นะครับ ในตัวเครื่องจะมีฟิวส์ตัวรถนะครับ นี่ จะมาดูอันนี้จะเป็นฟิวส์ ซ้ายขวานะครับ ถ้าเกิดไฟของเพื่อนที่ว่าติดแค่ฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายก็จะให้มาเช็คตัวฟิวส์ตัวนี้นะครับ เอ่อผมไม่แน่ใจกันว่าข้างบนมันจะเป็นฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายนะครับ แต่สองตัวเนี้ย จะเป็นฝั่งขวากับฝั่งซ้ายครับ ถ้าเกิดถอดตัวใดตัวหนึ่งออกมันก็จะ หายไปข้างหนึ่งนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเช็คดูนะครับสำหรับไฟติดข้างเดียวและ ไฟติดแค่บนหรือว่าซ้ายหรือเอ้ยติดแค่บนหรือล่าง ติดแค่ล่างหรือบนนะครับ ก็ให้เช็คทั้ง รีเลย์และก็ฟิวส์ดูนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิด ช่องนี้มีสาระนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ